เอาละครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของตัวกระจูดรายาที่ยะลากันครับ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับที่ประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์อำนาจแห่งความสร้างสรรค์นะครับเพื่อสร้างสรรค์เศรษฐกิจไทยอย่างผลิตภัณฑ์จักสานกระจูดและผ้าขาวม้าที่รัฐบาลต้องการผลักดันให้เป็นสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกสินค้าในตลาดโลกยกระดับและพัฒนาความสามารถส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
กระเป๋าสานกระจูดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดง หรือกลุ่มกระจูดรายาที่ได้ถูกมอบเป็นที่ระลึกให้กับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งลงพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสในกิจกรรมเที่ยวใต้สุดใจ จากนั้นได้นำกระเป๋าติดตัวไปใช้ระหว่างเดินทางปฏิบัติภารกิจณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนดังกล่าวได้รับชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืนและเป็นที่รู้จักในวงกว้างขวางอย่างรวดเร็ว
ก็พอเรานายกหิ้วกระเป๋าเราไปฝรั่งเศสออเดอร์เราก็ปังขึ้นก็กะย่าก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านว่าให้มาขอบคุณท่านนายกที่พูดแล้วทำจริงค่ะ นึกว่านายกแค่พูดหลอกๆพวกเราที่มานราธิวาสว่าจะหิ้วของเราไปฝรั่งเศสที่ไหนได้นายกหิ้วไปจริงค่ะก็ ออเดอร์เราก็ปังมากพอเห็นนายกหิ้วไปก็ทางชาวบ้านก็ขอบคุณท่านนายกค่ะที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เราแล้วก็ให้เกิดกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนเราตอนนี้ก็จะเพิ่มเพิ่มเครือข่ายอีกแล้วคือสี่หมู่บ้านห้าหมู่บ้านนี่คือผลิตไม่ทันค่ะนี่ก็กระจายไปอีกสองสามหมู่บ้านค่ะที่ทำมาส่งตรงที่กลุ่มเราอะค่ะคือไม่ใช่ว่า สองสามร้อยครัวเรือนที่เกิดรายได้จากตรงนี้คือเป็นพันคนค่ะที่เกิดรายได้จากตรงนี้ค่ะคือตัวกะยะก็เป็นตัวแทนชาวบ้านว่าขอบคุณท่านนายกค่ะที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ชาวบ้านและก็พูดจริงและก็ทำจริงด้วยค่ะขอบคุณนายกค่ะ
เป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วที่ทางกลุ่มกระจูดรายาเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มสตรีภายในหมู่บ้าน มองหาโอกาสการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากเดิมที่สานเป็นเสื่อกระจูด ให้เกิดการแปรรูปกระจูดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ออกแบบผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้าตามความต้องการ ใส่ใจรายละเอียดการตัดเย็บ และการรักษามาตรฐานคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เช่นเดียวกับกลุ่มกระจูดบ้านใหญ่ที่ออกแบบและสานกระจูดเป็นผลิตภัณฑ์แล้วยังให้ความสำคัญกับรายละเอียดความปราณีตในการสานกระจูดตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกเส้นการเตรียมเส้นกระจูดตามกรรมวิธีโบราณโดยทำให้เส้นกระจูดมีความสม่ำเสมอและนิ่มนวลยืดหยุ่นโดยการใช้เทคนิคการปักซอยไหมน้อยเป็นงานประณีตศิลป์สวยงาม
เป็นกระแสที่ดีแล้วก็ทำให้กระจูดบ้านกระจูดทุกๆกลุ่มของนราธิวาสเป็นที่รู้จักของ ทุกๆคนแล้วก็มียอดขายที่ดีขึ้นจากเดิมถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของนราธิวาสของเราตอนนี้ครับทำให้กระจูดของเรานราธิวาสเนี่ยได้รู้จักไปทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกแล้วตอนนี้ครับรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจจุดขายของกระจูดบ้านใหญ่ก็คือเราจะขายความเป็นศิลปาชีพของเรานะครับซึ่งเราต่อยอดมาเป็นโครงการศิลปาชีพที่เราทำมาตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับนำมาต่อยอดลงไปในชิ้นงานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ หาที่ไหนไม่ได้เพราะว่าเป็นงานปักซอยเนี่ยเป็นงานปักที่ยาก ใช้มือการปักแล้วก็ไม่ใช้ไหมเส้นเล็กด้วยไม่ได้ใช้ไหมพรมหรือไหมเส้นใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มของเราแล้วก็เส้นกระจูดก็เป็นกระจูดในชุมชนมาจากทุกๆคนช่วยกันเกี่ยวในเพิ่มรายได้กับชุมชนได้ด้วยแล้วก็นำใบลานมาผสมเพื่อให้เกิดมิติแล้วก็เกิดสีสันที่สวยงามขึ้นมาในชิ้นงาน
นอกจากนี้การส่งเสริมผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นอย่างผ้าขาวม้าเองก็ได้รับความนิยมมากขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสกลุ่มทอผ้าแม่บ้านวัดพระพุทธอำเภอตากใบเป็นกลุ่มสตรีที่กำลังลงมือการผลิตผ้าขาวม้ามงคลเจ็ดสีอย่างขมักเขม้นจากเดิมชาวบ้านบริเวณวัดพระพุทธมีภูมิปัญญาดั้งเดิมด้านการทอผ้าได้มีการจัดตั้งเป็นศูนย์ศิลปาชีพวัดพระพุทธขึ้นในเวลาต่อมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ลายผ้าดั้งเดิมและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ก็เป็นผ้าเจ็ดสีที่ว่าเป็นจุดเด่นที่ว่าเจ็ดสีเป็นผ้าที่ว่าเราแปรรูปได้ทั้ง ห่มทั้งตัดเย็บทั้งทำกระเป๋าทั้งคลุมไหล่ทั้งทำผ้าที่ว่าใช้งานที่ว่าเป็นมงคลที่ว่ามีงานบวชนาคอะไรก็ใช้ผ้าเจ็ดสีค่ะหรือว่าจะเป็นที่ว่าเป็นพระจะสึกก็ใช้ผ้าเจ็ดสีนุ่งค่ะก็เป็นผ้าขาวม้าเจ็ดสีนี่คือเป็นผ้าลายก้นหอยค่ะก็ไปก็ใช้ได้ดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าเครื่องจักสานจากกระจูดเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการผลักดันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกสินค้าในตลาดโลกเพื่อเป็นการยกระดับและพัฒนาความสามารถส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นเพราะการชูซอฟต์พาวเวอร์อำนาจแห่งความสร้างสรรค์จะสามารถสรรสร้างเศรษฐกิจไทยให้เกิดความยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที South รายงานจากจังหวัดนราธิวาส
แหมถือว่ากระจูดแล้วก็ผ้าขาวม้าเนี่ยโด่งดังไปไกลทั่วโลกค่ะพี่อุ้ยทำให้ชาวบ้านมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยผลิตกันไม่ทันเลย
ครับ